ทีมแม่ไทยใจฟูค่ะ เฮน้องลิซ่าเตรียมบินมาไทยนะคะ แฟนมีตอัพ แย้มสร้างเรื่องไม่หยุดมาฟังกันค่ะ สวัสดีทีมแม่แม่ชาวบลิงทุกคนนะคะ เรามาอัปเดตข่าวสั้นใจฟูใจชื้นสำหรับทีมแม่ไทยกันหน่อยสำหรับ แฮชแท็ก LISAFanMeetUp นี้ขึ้นหนึ่งเทรนด์ในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อย เพราะว่าทางปีที่แล้วทาง True Money ค่ะ ได้แต่งตั้งน้องลิซ่าเป็น brand ambassador นะคะ ทีมแม่ก็คือกรี๊ดดังหนักมาก เพราะว่าทาง True ได้มีการประกาศว่าน้องลิซ่าเตรียมบินลัดฟ้ามาไทยในเร็วๆนี้ค่ะ กับแฟนมีตอัพนะคะ เป็นครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ที่น้องจะได้พบปะกับทีมแม่บลิงไทยนะคะ สื่อต่างก็ตีข่าวกันหนักมาก เราก็รอติดตามข่าวสารรายละเอียดกันเพิ่มเติมกันได้ และเรื่องนี้นะคะ สุดปังปุริเย่ศิลปินที่ไม่เคยมีมาก่อนไม่หยุดยั้งนะคะ สื่อก็ตีข่าวเรื่องนี้กันทั่วหน้า แน่นอนว่าณปัจจุบันนี้น้องลิซ่ามียอดฟอลบน Instagram มากกว่า หนึ่งร้อยล้านเจ็ดแสนกว่าคนค่ะ ทะลุเป้าหมาย หนึ่งร้อย ล้านในเดือนธันวาคมนะคะ คือก่อนสิ้นปี แน่นอนว่ายอดฟอลเยอะขนาดนี้นะคะ ก็เป็นที่จับจองของแบรนด์ทั่วโลกมากกว่า หนึ่งร้อย แบรนด์กันเลยทีเดียวค่ะ น้องมียอดฟอลคือเพิ่มมากประมาณ สี่หมื่น ห้าหมื่น ต่อวันต่อคนกันเลยทีเดียวค่ะ กับการประสบความสำเร็จในครั้งนี้ทำให้น้องคือศิลปินเดี่ยว K-ป๊อป ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของแพลตฟอร์ม Instagram ค่ะ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ก่อนนะคะ ก็เป็นข่าวสั้นมาอัปเดตให้กับทีมแม่ๆได้รับทราบกัน แล้วก็มารอดูกันต่อไปนะคะ ก็ไม่กี่วันที่ผ่านมาน้องได้ปรากฏตัวณไมอามี่ก็เป็นการ collab ระหว่าง lvmh Watch Week สองพันยี่สิบสี่ BULGARI X Lisa Limited Edition ในอนาคตนะคะ เราก็มารอดูงานใหม่สุดปังน้องที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ณ ปัจจุบันน้องก็คือเป็นอิสระนะคะ ไม่มีต้นสังกัดไหนมาควบคุมดูแลกิจกรรมเดียว ว่าให้ไปงานนี้หรือไม่ให้ไปงานนี้นะคะ อิสระช่างหอมหวานเรามาจับตากันในปี สองพันยี่สิบสี่ เช่นเคยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ